ฮัลโหลสวัสดีทุกคนผม SpacetrumZ นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยหลังจากที่มีตัวของ Ban List ประกาศมาแน่นอนว่านี่จะเป็นช่วงของ Post Ban List ที่จัดกันนั่นเอง อย่างคลิปก่อนหน้านี้ก็มีตัวของ Deck Hero ที่จัดตัวของ Post Ban List ไปแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมนั้นก็จะเอาตัวของ Rose Dragon ต่อเลยนั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำคลิป Meklord ก่อน Rose Dragon อัปโหลดก่อนนั่นเอง โอเคส่วนประกอบของ Post Ban List ที่ผมปรับมาเป็นอย่างนี้ครับ ตีดีโคเซ่1ใบครับ ล็อกรถติด limit 2เลยใส่ก็2ใบพอ แล้วที่รถวิใส่มาครับ เพื่อให้ตัวของคาร์ดได้ทำการชุบออกมานั่นเอง ยาซี่อย่างตัวของยางซิงใบนี้เอามาจากตัวของ ยาซี่ออกมานั่นเอง ไวโรสครับทำการดึงตัวของล็อกรถทำ combo ต่อ สิ่งที่เข้ามาเนี่ยเราใส่ตัวของแบ็คโรสใบนี้กับรถแฟรี่อีกใบนึงนั่นเอง หรือตัวของนี้ก็ได้โรสโกก็ได้เช่นกัน แครอทครับเอามาเพื่อช่วยในการ synchro 7ดาวนั่นเอง บูโรสครับเอามาทำการช่วย synchro เหมือนเดิมแต่ว่ามาให้ตัวของ skill เนี่ยทำการได้กดนั่นเอง บอสเซอร์ครับทำการสเปรย์ตัวของโรสตาก็คือเราจะสเปรย์แค่ตัวของล็อกโรสนั่นเองมาดึงการขึ้นมือ MST ครับแซมมาอินหลังอย่างแน่นอน บุกมูครับจับคว่ำการ์ดอีกฝั่งรวมถึงจับคว่ำการ์ดฝั่งเราในการที่ต้องการใช้จังหวะดีนั่นเอง แน่นอนสิ่งผมเพิ่มเข้าไปก็คือตัวของอุปกรณ์ติดตัวเป็นการ limit 3นั่นเองใส่1ใบครับ ตัดเกมก็ใส่เพิ่มเข้าไปนั่นเอง เอสเล็กอย่างนี้ครับมีติชูล่า11ดาวมีลัดดี้โรสดากอนครับมีติชูล่าไอซ์บาเรีย แม็กโรสครับยาซิอย่างซิง ไทเฟมเซตา แซมดีหรือซามูไรเดสทรอยเออร์ skill ยังเป็น Spell of Rose อยู่เหมือนเดิมนะแน่นอนว่าต้องบอกก่อนว่า Post Ban List เนี่ย การจัด deck เราของเราจะไม่ตายตัวเนาะเพราะเราจะจัดเพื่อมาเล่นกับ ban list ใหม่ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองเลยเป็นที่มาว่าทำไมชื่อ deck เป็นคำว่า test นั่นเองอย่างกับกรณีกับตัวของฮีโร่ที่เป็น test post ban list นั่นเองครับผม โอเคเราดู replay เลยดีกว่า ตอนผมบอกไปครับว่าผมไม่รู้ว่าคลิปตัวของ Rose Dragon กับคลิป Meklord เนี่ยอันไหนจะได้ลงก่อนนั่นเองครับผม ผมจะทำการ save อย่างนี้ไปเลย แน่นอนว่าผม save มาทั้งหมด4 replay เลยด้วยแล้วกัน ก็มีทั้ง1ครับเกิด mirror match เกิดขึ้นครับผม ก็มี บางอย่างวันนี้ก็จะเจอ deck ที่เป็นเขาเรียกว่าที่ได้เห็นการใน rank แบบบ่อยๆก็มี โอเค replay เกมแรกครับเป็นตัวของ Rose Dragon กับ Rose Dragon ครับเกิดการ mirror match เกิดขึ้นนั่นเอง ผมนั้นเป็นฝั่งได้เริ่มคนแรกครับผม
デュエルもう呪われた力はいか。デュエル。
มือเปิดถือว่าโอเคครับ
私のターン。使いこなし。
หลายคนน่าจะรู้เรื่องของเอฟเฟกต์ตัวของ deck Rose Dragon กันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมขอไม่อธิบายอะไรเยอะนั่นเอง ซิงโครเล่นตัวของยาเซียงเซียออกมา ก็หมอบบกมูลไป ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนน่าจะเบื่อกันแล้วผมเข้าใจ แต่ว่าเนื่องจากผมต้องทำการทำ deck ได้ทำ deck ทำคลิปเพื่อทำการเป็น post ban list เป็นแนวทางให้กับผู้เล่นที่ มีล็อกโรสแล้วอยากรู้ว่าจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอะไรประมาณนี้ ส่วนออปติมัยคลิปเราไปพูดกันหลังไมค์ ไม่ใช่หลังไมค์หลังท้ายวิดีโอ ใส่ข้อประหลังก็ทิ้งออกไปเลย ยาซีทำการยิงออกไป เป็นบัสโซครับผม ยาซีเอฟเฟกครับ สเปรย์อย่างซีจะไหนเดียวออกมา สเปรย์ออฟโลเขาทำงาน ดึงตัวของไวส์ ไวส์ดึงล็อกโรสล็อกโรสเซิร์ชวิชครับ วิชจะทิ้งคอยกับตัวของให้แครอททำการชุบ ซึ่งเพจเนี้ยผมก็จะทำตัวของเพจติชูล่าทำการรีบออกนอกเกมไปเลย และทำการชุบตัวของแครอทโดยการทิ้งตัวของโรสปิดออกไปนั่นเอง มาครับ replay เกมที่2 replay นี้เป็น deck เขาเรียกว่ามีให้เห็นในการใน rank แต่ว่า ไม่ถึงกับ meta มากนัก นั่นคือตัวของไฟฟิตนั่นเอง อันนี้เหมือนเขาจะรำนานเนาะ ผมจำได้ แน่นอนว่า deck ไฟฟิตก็เป็น deck อีก deck ที่น่าสนใจด้วยเช่นกัน เนื่องจากว่า deck มันค่อนข้างแพงอยู่ด้วยเช่นกันครับผม มือเปิดของไม่พูดนะ เพราะว่าหลายคนน่าจะเห็นมือเปิดของโรสนักกันเบื่อกันแล้วนั่นเอง สเปลออฟโลครับ ทำการทิ้งเนี่ยเราสามารถทิ้งตัวของนี้ได้นะ แบ็คโรสใบนี้ได้ Witch of the Black Rose ใบนี้ได้นั่นเอง สามารถทิ้งทำการ search พวกนี้ได้เช่นกัน เพราะทำการ normal ตัวของ แคนออกไป ใช้เวครับ สเปรย์ตัวของ Rock Rose เราลองทำการ search ตัวของ Ruddy Rose Witch ครับ ไวโรสบนมือเอฟเฟกครับทำการสเปรย์แน่นอนว่าเพจที่ผมต้องทำก็คือตัวของเพจอย่างติชูล่านั่นเอง ก็ตามที่ผมบอกครับ เหมือนเดิม Ruddy Rose Witch ทิ้งไปให้แครอทได้ดึงสเปรย์ตัวมันออกมา นั่นเองครับผม ตามครับเดี๋ยวเราไปดู replay เกมที่3กันเลยดีกว่า Replay นี้เนี่ยผมนั้นได้เจอตัวของอย่างฮีโร่แน่นอนว่าฮีโร่นี้เป็นฮีโร่ที่เขาใช้ ban list ใหม่ในการเล่นแล้วนั่นเอง เมื่อเปิดครับมี2ล็อกรถกับ2บอสโซ่เลยถือว่า จะดีไหมมันก็ ไม่ แล้วกัน เขาก็เลือกตัวของโซเลเซอร์ออกมา ซึ่งเวลามันเราเจอฮีโร่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเลือกตัวของซัมเมอร์สทอยหรือแซมเดียออกมานั่นเอง ทำการ search ตัวของบูโรส อันนี้เนี่ยผมเลือกที่จะทำเป็นเพจตัวของติชูล่า แต่ว่าอีกฝั่งนั้นมีตัวของอาร์ติแฟกต์เลนเซียทำการรีมูฟของติชูล่าออกไปนั่นเอง ผมทำการปล่อย turn ปล่อยไปเลยดีกว่า ก็ใช้ตัวของ Miracle Fusion ครับมั่วไปได้ตัวของ The Shining ทำการคว่ำครับเปิดฝัดเก็บไปเลย Battle Phase ครับเขายอมตีมานะ ว่าใช้ตัวของติชูล่าสเปรย์ออกไป บอสโซ่ครับดึงล็อกโรสล็อกโรส search บู กด skill ครับผม search ตัวไวส์ออกมา ไวส์ทำการโชว์แล้วก็ทำการสเปรย์ฟรี ได้ตัวของซัมเมอร์เอสทอยเออร์ไปครับ จากนั้นลงตัวของล็อกโรสครับ search บอสโซ่ไปเลย ก็หมอบบอสโซ่ไปเลยแล้วกัน แซมมี่ตีไปครับไม่ให้มันตัวนั้นเกิดเอฟเฟกต์นั่นเอง เพราะอีกฝั่งนั้นมีตัวของไวท์เพนเซสครับผม อีกฝั่งใช้มิลเลอร์ฟิวชั่นครับทำการเลี้ยวออกนอกเกม เล่นตัวของเกรททาโดครับ ลดพลัง แน่นอนว่าล็อกโรส ก็เกิดเทคในหลุมนั่นเอง ใช้บอสโซครับ ล็อกโรส search ตัวของวิชครับ ขณะทำงานครับทำการทิ้งวิช เล่นตัวของยานเซียออกมา ยานเซียเอฟเฟกครับทำการทำลายทิ้งออกไป เอฟเฟกยานเซียครับทำการสเปรย์อย่างซิง normal ล็อกโรสครับผม ในตัวของเซตา ที่ฝั่งปลาตัวของวาปินเซอร์ออกมาครับ แน่นอนว่าเราผมนั้นได้ยินตัวของเซตาถ้าสมมติว่าเขาสเปรย์เป็นมอนตั้งตีแล้วเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ทำการเป็นแนวนอกเกมไปได้เลย มาครับ replay เกมสุดท้าย แบบไวๆ ตอนนี้ก็เป็นตัวของ Rose Dragon Mirror Match นั่นเองเนาะแต่ว่าผมนั้นเป็นฝั่งเริ่มคนสอนนั่นเอง replay แรกเป็นการเจอ Rose Dragon แต่ผมเริ่มเป็นฝั่งคนแรกแต่นี่เป็นฝั่งคนสอนนั่นเอง อันนี้ก็ทำ combo ตาม standard combo ของเขาไป ตอนนี้รู้แล้วว่าบนมือเขามีตัวของบัสโซนั่นเอง ลบล้าง3ใบครับผ่าน turn ทิ้งแบ็คโรสใบนี้ออกไปครับ ลงไว้สเปรย์ล็อกโรสล็อกโรส search ของครับ search บัสโซกันไว้ก่อน อีกฝั่งใช้อุปกรณ์ดิสตัวครับ ผมก็ทำการ synchro ไปเลยเป็นตัวของแบ็คโรส ทีเดียว สาเหตุที่ผมไม่ยอมคว่ำไปนี่เพราะว่าเผื่อไอ้กรณีที่โดนแบบ SN จริงๆเราก็ต้อง คือผมเก็บไว้จะดีกว่าเนาะผมรู้สึกว่าผมเก็บไว้เป็นแผนหลังจะดีกว่า ลงวันโรสครับ ผมก็ทำการสังเกตผมรู้แล้วว่าอีกฝั่งจะทำอะไรก็คือเขาจะลงวันโรสเนี่ยทำการดึงตัวของบูโรส คือจะทำเพจตัวของอย่างติชูล่านั่นเอง ไว้ทำการ คว่ำไปเลยให้หมดไปเลย ฝั่งทำการตีมาเอ็นเฟกครับทำการเปิดบอสโซดึงล็อกโรสครับล็อกโรส search ตัวของบู ใช้บอสโซครับผม ดึงไว้สเปรย์ไว้จากบนมือ synchro ด้วยตัวของติชูล่าครับ บรรยากาศสามแบบไปเลย ก็ทำการ search ไว้ลงไว้ดึงล็อกโรสครับล็อกโรสทำการ search ของแล้วก็ synchro ต่อแล้วก็ตามก็ทำการ battle ตีไปเกมไป ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เพจของติชูล่าบ่อยสุดแล้วนั่นเอง สักเกมหนึ่งแล้วกัน นี่ส่วน win ก็ประมาณนี้เลย ก็ตาม tier เนื่องจากว่าตอนนี้ tier list ยังไม่ได้อัปเดตเนาะไม่รู้ว่าคลิปที่ผมลงไปแล้วเนี่ย tier list มีการอัปเดตหรือยังนั่นเอง แต่ถ้าให้ผมมอง ผมว่าแบ็คโรสยังติด tier อยู่นั่นเอง มาครับเลยดีกว่า ถามว่าเด็กยังมีโอกาสเหมือนเอาเขาหรอคือก็ยังมีโอกาสเหมือนเอาอยู่เช่นเดิม ผมทำการทิ้งตัวของ ไวโรสเซิร์ช ล็อกครับ ลงคาร์ลไปครับผม ใช้บอสโซ่ครับสเปรย์ตัวของล็อก เอฟเฟกครับทำการใช้ตัว search ตัวของบอสโซ่ให้เขารู้ไปเลย ไม่ถือว่ามือไม่ค่อยดีเพราะมีแครอทบนมือ ทำการ synchro ออกไป เล่นเป็นตัวของยาเซียออกไปครับ หมอบหลังหนึ่งใบครับผ่าน turn ถือว่าเป็นมือเปิดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สมมติอาร์ตผมว่าคนนี้น่าจะเล่นเป็นตัวของ deck เมตาโฟนั่นเอง ว่าเขามี skill อย่างเวฟฟิล เมตาโฟครับ ที่ฝั่งนั้นไม่สามารถ target ตัวของยาซีออกมาได้นั่นเองเนาะ ว่าเขาต้อง buff พลังให้ถึง 2008 ซึ่งก็มีหนึ่งตัวที่เขาสามารถทำได้ถึง 2008 ก็คือตัวของ โอลิฮาร์กนั่นเอง 2008 หรือ 2006 อันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว แต่รู้เขาว่ามา 2,000 แน่ๆแต่สเกลครับทำลายทิ้ง ทำลายเวฟฟิลนั่นแหละ ไม่ต้องเปิดออนหรอกบอต้พอละ โฟเฟเขาทำลายสเกลทิ้ง ปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำลายตัวของ ด้วยฟิลนะ เซต เมตาโฟฟิวชั่นครับ เมตาโฟเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่ง deck หนึ่งที่มองว่าก็ยังเก่งอยู่นั่นเองเนื่องจากว่า power deck meta มันสูงเกินแถมและตอนนี้เป็น meta ที่อีกาบ่อยด้วยเช่นกัน ถ้าเมตาโฟโดนอีกาตรงช่วงของเมตาโฟฟิวชั่นเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสแทบแพ้เนี่ยสูงมากๆเพราะเมตาโฟฟิวชั่นกัน ร้อยละ 80% แล้วเขาใส่กันใบเดียวกันอยู่แล้วนั่นเองเพราะว่าเมตาโฟฟิวชั่นเขาใส่กันเพื่อมาทำการวนของ โอลิฮาร์ครับ วนกลับก็เนี่ยเขาสามารถวนกลับได้เนาะจวนหนึ่งครับ แล้วโอลิฮาร์ทำการตีใน damage จะขึ้นคูณ2ถ้าตีมันต้องป้องกัน เส้นละ1ใบผ่าน turn โอเคครับ ไปเขาตีมาเลย เอฟเฟกต์ยาซีครับสเปรย์อย่างซี1ใบ เราเข้า end phase ครับ เปิดตัวของบาโซครับ บาโซดึงล็อกโรครับ เทคล็อกโรทำงานครับ ดึงตัวของบูแต่เนื่องจากผมมีบูแล้วบนมือเนาะ ว่าทำการ search ตัวของ บาโซแล้วกัน เข้าเถอะผมสามารถใช้ตัวของ นี้ได้ ผมไม่รู้ว่าอีกฝั่งจะเปิดไหม ใช้เป็นตัวของ Full Metamorpho Fusion ครับ Fusion เล่นตัวของอาคาฮิอย่างแน่นอน เอฟเฟกต์ครับ ออริฮาร์คทำการทำลายทิ้ง ไปครับ โอลิฮาร์เขารอกดใส่ผมนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นผมต้องระวังจุดจุดหนึ่ง ซึ่งผมก็จะทำการสับ อย่างนี้ ดึงตัวของ Vice ครับ Normal Summon ครับ Effect Y ครับทำการดึง Blue Rose ครับ อีกฝั่งก็ทำการดูดการ์ดของผมออกไป ปล่อยครับ จังหวะนี้ผมก็ทำการใช้ไซโคครับผม ปัดตัวของให้ล็อกรถ ดันลงหลุมไป จากนั้นเขาก็ทำการปาตัวของบอสโซ่ครับ บอสโซ่ทำการชุบตัวของล็อกรถครับผม แล้วเรากดเทคครับทำการเสิร์ฟตัวของ วิชครับ จากนั้นก็ทำการอัญเชิญซิงโค เป็นของติชูล่าแล้วก็เอาแครอทชุบกลับมานั่นเอง ก็จบไปสำหรับ gameplay เดี๋ยวเราไปดูในสิ่งที่เราสามารถปรับเปลี่ยนกันบ้างดีกว่า เพื่อหลายคนสงสัยว่าซิงโค ผมสามารถใส่ใบนี้แทนได้ไหมใบนี้แทนได้ไหมข้อต่อคือมีหลายใบที่สามารถใส่ในนี้ได้เช่นกัน โอเคมาดูทีละอย่างแล้วว่าใบไหนสามารถปรับเปลี่ยนได้บ้าง อันดับแรกครับ hand trap ไม่มีดีโคเราสามารถใส่อะไรได้บ้างครับ ก็คือมีตัวของ White Princess นั่นเอง หญิงผี White Princess ก็ใส่ได้ Princess ก็ใส่ได้ครับใบนี้ หรือแม้กระทั่ง Artifact Lancia ก็ใส่ได้ครับผมอย่าง KC ที่ผ่านมาผมก็ทำการใส่ Lancia มาด้วยนั่นเอง Artifact Lancia ก็ที่มันปาแล้ว อีกฝั่งไม่ใช่ฝั่งทั้งสองฝั่งจะไม่สามารถไม่ติดการ์ดได้ไม่นั่นอะไม่เนี่ย Artifact Lancia ครับใส่ได้นั่นเอง ก็มีประมาณนี้สำหรับ hand trap monster ทางเลือกครับ monster ทางเลือกสำหรับวินมอร์ มีตัวของ เรเวเนีย ถ้าคุณใส่ตัวของเรเวเนียเข้าไปใน deck แล้วเนี่ยคุณต้องใส่ตัวของ White Princess นั่นเองเพราะเนื่องจากว่า deck ของเราเนี่ยเป็น deck ที่มีธาตุมืดเยอะแล้วเราต้องการธาตุไฟไม่ใช่ธาตุไฟธาตุแสงนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ถ้าคุณใส่เรเวเนียคุณต้องใส่แบบนี้ด้วยนั่นเองเนาะว่าเทคเรเวเนียเขาต้องใช้เอฟเฟกต์ ธาตุแสงกับธาตุมืดแล้ว White Princess เป็นธาตุมืดแทนธาตุมืดแล้วเช่นกันรวมถึง Artifact Lancia ถ้าคุณมีเขาก็ใส่ได้นั่นเอง มาครับต่อไป ใบนี้ไม่ใส่4ดาวได้ไหมครับตอบคือได้ครับ ใส่เป็นตัวของ5ดาว อย่างใบนี้ ใส่ ผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อว่าอะไร ถ้าคุณใส่ใบนี้ สิ่งที่คุณจะเปลี่ยนไปใน X Deck คือคุณต้องใส่ตัวของบาเซีย เพราะบาเซียจะเป็น monster 8ดาว5บวก3ตัวของล็อกโรสครับ จะเป็น 8 ดาวอย่างตัวของบาเซียเล่นได้เช่นกัน ไม่เยอะใบนี้สามารถใส่ตัวของโรสโกที่ผมบอกไปในเมื่อต้นคลิป แผงหลังแล้วแต่การประยุกต์นั่นเองบอสโซครับใส่3อย่างแน่นอน ไม่มียิงหลังไม่ใส่ได้ไหมครับคือไม่ใส่ได้ครับ สามารถใส่ตัวของ Forbidden Lance ได้ และนั้นทุย และนั้นนั่นเองเนาะ ขออภัยผู้ติด มาใส่ในละ Forbidden Lance นั่นเอง อย่าง KC ที่ผมผ่านมานั่นเองผมก็ทำการใส่ Lance ไปแทนใส่หอกเอ้ย Lance ใส่และใส่ Lance ถูกแล้ว แล้วก็ใส่ แล้วก็ถอดเอ็มที่ออกได้เหมือนกัน บัวมูครับไม่มีได้ไหม ถ้าใน meta นะตอนนี้ไม่มีก็ได้ แต่ไปใส่ตัวอย่างคานาเดียก็ได้เช่นกัน แต่แนะนำว่าให้เป็น Book of Moon ไว้เนี่ยแหละดีแล้วนั่นเองครับผม อุปกรณ์ติดตัวไม่มี ใส่เบื่อแทนนั้นคือได้ครับ แน่นอนว่าที่ผมบอกไปแผ่นหลังเราสามารถ adapt ได้อะไรหลายอย่างเนาะเวทที่ fix ไว้นี้เวทที่ fix ใน deck มีแค่บาโซที่บังคับ 3 เท่านั้นนั่นเอง Extra Deck ครับ Boss Monster Titular อันนี้ผมแนะนำไว้หามาใส่เลยจะดีกว่า รวมถึงลัตติโรสออกมาด้วยเช่นกันเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เลือกก็เหอะ แต่ก็เก็บไว้กรณีที่เราเจอ deck ที่มันแบบถมสุสานบ่อยๆติชูล่าใบนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เองเนาะ เพราะว่าบางคนยืนด้วยติชูล่าก็ยืนได้ จนจบเลย เพราะอีกฝั่งไม่สามารถฝ่าตัวของนี้ได้ เลยติชูล่าไอซ์บาเรียใบนี้เนี่ย ตัวเล็กเนี่ยเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่กันก็ได้ บางคน แต่เนื่องจากผมใส่ไว้จะดีกว่าแต่บางครั้งเรากรณีที่เราทำ play ที่ว่าเราต้องเอาติชูล่าตีออกไป เพื่อให้สเปรย์ตัวของ ติชูล่าตัวเล็กออกมาเนี่ยออกมา แล้วเทคใบนั้นอ่ะ มันจะทำการลบพลังไปเลยตรงนี้ที่คุณเจออย่าง ลูน่าไลท์อย่างนี้ ถ้าคุณได้อีกฝั่งนั้นทำการยืนแล้วเนี่ยแล้วคุณมีติชูล่าออกมา แล้วคุณต้องทำการฝ่าออกไปอ่ะคือทำการตีออกไปเลย ตีไปปั๊บ คุณก็จะเรียกใบนี้ออกมาลบพลังอีกฝั่งหนึ่งด้วยเช่นกัน ใบนี้ก็สามารถตีได้เช่นกันเนาะ บาโลครับล้างบอดบังคับใส่ ยาซีตอนนี้ผมมองว่าถ้าใครไม่มี ไม่เป็นไรก็สามารถใส่ Synchro 7ดาวอื่นได้นั่นเอง แต่ว่า คำแนะนำก็คือถ้ามีควรใส่นั่นเอง เซต้า ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้รวมถึงแซมดี Synchro 7ดาวมีอันไหนบ้างมีใบไหนได้มั่งที่สามารถใส่ใน deck นี้ได้ แล้วคือก็ยังมีอีก เช่นครับ เช่น ชื่อนิวสแควร์ซาก้าครับ ใส่ได้เช่นกัน ยังมีอีก มี ออสอาร์มีเทอร์เบิร์สดากอนมาปิด hand trap อีกฝั่ง ปิด effect monster ที่ในช่วง battle phase ได้เช่นกัน ก็มีแค่นี้ ถามว่าแล้ว8ดาวล่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะเห็นในแข่งมาแล้วว่า 8 ดาวสามารถใส่ได้ไหมครับคือใส่ได้ครับ 8 ดาว ก็จะมีตัวของบาเซียที่ใส่ได้ มีอีกใบหนึ่งมาเป็นการ์ดในบล็อกใหม่เลย Crimson Blader ถ้าใครมีก็สามารถใส่ได้เช่นกันครับผมคร่าวๆประมาณนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับช่องผมด้วย ถ้ามีอะไรหรืออยากติอะไรก็ได้หรือจะแนะนำอะไรก็ตาม สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาข้างล่างกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมาก่อนตัวของเมกลอนหรืออัพที่หลังนั่นเอง ผมก็ไม่แน่ใจด้วยเหมือนกันรวมถึง meta ที่หลังจากที่ผมอัพคลิปไปแล้วเนี่ย meta ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ผมขอเดาว่า Rose Dragon อาจจะติด tier อยู่ ผมใช้คำว่าอาจจะนั่นเอง นะครับสำหรับคลิปในวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ขอลาตัวไปก่อนครับ เจอกันคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ